สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้มีเมนูมาฝากค่ะ เมนูฮ้อนๆ มาฝากเนาะพี่น้อง เสียงชัดเจนบ่ค่ะ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้สู่กินค่ะพี่น้อง ได้หน่อไม้ถุง บ่แม่นหน่อไม้สดดอกพี่น้องค่ะ เครื่องปรุงเฮาเนาะจ้า วัตถุดิบเฮาก็สิมีหน่อไม้ เห็ด อีหยังนี่ บักแข้ง หรือว่าบักเขือพวงเนาะ อันนี้ยอดผักหวานข้างเฮือน อันนี้ผักขาหรือว่าชะอมเนาะ อันนี้เป็นผักที่หลายๆ คนบ่มักเนาะ <laughs> ผักหยังพี่น้อง เอาทายดู <laughs> ผักลุงตู่ <laughs> อันนี้เป็นบักพริก บักพริกหลอหรือว่าลูกโดดเนาะพี่น้อง สิมาแกงเด้อบาดนี้เด้อ มาแกงสู่พี่สู่น้องกินนำกันเด้อ มีหยังว่าติเครื่องปรุงเฮา อันนี้เป็นน้ำยานางพี่น้องนี่ เนี่ย คั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงกินผู้เดียวค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลย น้ำยานางนะคะ ส่วนอันผู้บ่มียานางสดก็ซื้อเป็นกระป๋องก็ได้เด้อพี่น้อง เป็นกระป๋องก็สิมีขายอยู่เนาะ ตามอันท้องตลาดหรือว่าตามห้างตามหยังจั่งซี้ก็สิมีอยู่ อันนี้แม่นหยังว่าติ ข้าวเบียร์ ข้าวเหนียวนะคะ เอาไปแช่น้ำแล้วก็มาตำตำตำเนาะ เพิ่นเอิ้นข้าวเบียร์เนาะ บ้านเฮาเอิ้นข้าวเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิใส่ไป ใส่ไปเลยนะคะ บี้ๆ หน่อยนะจ๊ะ บี้ๆ แหน่เด้อ เดี๋ยว เพราะว่าคันฮ้อนมาเพิ่นสิติดกันเป็นก้อน คันเฮาบ่บี้ให้เพิ่นแตกๆ อะค่ะ พริกก็ใส่ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่บ่เผ็ดเด้อ เพราะว่าหน่อไม้เพิ่นมีความเผ็ดความฮ้อนอยู่แล้วนะ ก็เลยใส่บ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ บี้ๆ หน่อยนะจ๊ะ รอสักครู่ ให้หม้อเดือดก่อน มื้อนี้ข้อยบ่ใส่เตาแก๊สพี่น้อง มันอยู่ข้างนอกมันฮ้อนแฮงจ้ะ รอจักหน่อยเด้อพี่น้องขา ใจเย็นๆ นะจ๊ะ อันนี้เป็นหยังล่ะติ อันนี้น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง น้ำปลาแดกค่ะนี่ เอา ข้อยลืมชูรสติพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ จั่งซี้แล้ว ข้อยลืมเนาะ แป๊บแป๊บแป๊บจ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ไปเลยนะจ้า เพราะว่าของที่อันนี้มันบ่คาวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นเนื้อแม่นหยังเนาะ เราสามารถใส่ไปได้เลยค่ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ไปก่อนนะคะ ใส่หน่อไม้ไปก่อนค่ะ ใส่หน่อไม้ใส่เห็ดไปได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนพวกผักเฮาจั่งใส่ทีหลังนะคะ ใส่ไปได้เลยจ้ะ ลืมบอก มีผักหวานนำเด้อ นี่ ผักหวานต้นข้างบ้าน ผักหวานบ้านจ้ะพี่น้อง บ่แม่นผักหวานป่า บ่แม่นผักหวานดงเด้อ ผักหวานบ้าน <laughs> จ้ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึง ใจเย็นๆ พี่น้อง เพราะว่าฉันตัดต่อบ่เป็นเนาะ ตัดต่อบ่เป็นก็เลยต้องรอแป๊บนึง เพิ่นกำลังเดือดนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวปรุงรสค่ะ สำหรับผู้ที่อยู่หอหรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ อยู่แบบอยู่บ้านจั่งซี้ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เฮามีอิหยังที่เฮาอยู่ในตู้เย็น หรือว่าอิหยังที่มันสิสามารถดัดแปลงเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ได้เนาะ ยายปนก็สิเอามาเฮ็ดสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็คงสิพอหาได้อยู่มั้งเนาะค่ะ หน่อไม้ถุง หน่อไม้กระป๋องอิหยังซี้ สำหรับผู้ที่อยากกินแกงฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ ซี้เนาะพี่น้องเนาะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มีส่ำนี้ล่ะ มีแค่นี้ ส่วนบ่ใส่ทุกอย่างคือยายปนก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ายายปนอยู่บ้านนอก สามารถหาได้เนาะค่ะเนาะ ส่วนเฮาอยู่ในเมืองก็สิไปตลาดตะลียาก เฮามีส่ำใดใส่ส่ำนั้น บ่มีเห็ดก็บ่ใส่เนาะพี่น้อง ค่ะ กำลังเดือดจ้ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง แล้วก็มีเกลือ อันผงปรุงรสเนี่ย ผงอันชูรสเนี่ย ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆ ง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก กำลังเดือดค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บๆ กำลังเดือดนะจ๊ะ ซดฮ้อนๆ มีแฮงท้องยาวยิวพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดอยู่ทางใดกันแน่คอมเมนต์มาคุยกันแน่เด้อพี่น้องเด้อมาเว้ามาจามาคุยนำฉันแน่ ฉันกะอยู่พี่ละอยู่หนองบัวลำภู บ้านท่าศิลา หมู่6ตำบลบ้านค้ออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะจ้าพี่น้องค่ะ มันกำลังเดือดจ้าพี่น้องก็จะช้านิดนึงรอนิดนึงจ้าใจเย็นๆค่ะพี่น้อง เดือดแล้วมันกำลังเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสก่อนนะจ้า ขออนุญาตว่างก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันจะตกแตกฝาหม้อ เราจะใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเลยนะจ๊ะ ปลาร้ายี่ห้อหยังก็ได้พี่น้องหมู่เจ้ามีอยู่เฮียนอยู่ซ่านอยู่ห้องอยู่หอก็ได้ ใส่ไปเลย จ้ะ พอก่อนนะคะ เอาลืมเอาซ้อนมาอีกแล้วบาดนี้ก็ได้ ใส่ชูรสไปนิดนึงจ้า เกลือนิดหน่อยค่ะพี่น้อง เกลือนิดนึงนะจ๊ะไม่ใส่เยอะ เธอ เราอัดคลิปอยู่ เราอัดคลิปวิดีโออยู่จ้ะ เนี่ยค่ะกำลังเดือดแล้วพี่น้องค่ะ ให้แขกมากเลยเบาน้ำเพลิน จ้ะ ค่ะเดี๋ยวเราแป๊บนึงให้มันเดือดพุ่ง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 ก่อนนะจ๊ะส่วนผักเฮาสิใส่ที่หลังเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักย่างอ่างหญ้าเฮาสิใส่ที่หลังจ้ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะเฮาบ่มีบักบวบเฮาบ่มีบักอื้อเฮาก็ใส่เท่าที่เฮามีเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนสิแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับหมู่เจ้าปรุงเด้อบัดนี้ว่าหมู่เจ้ามักรสใด <laughs> มักรสจัดจ้านมักรสแบบใดรสเข้มรส บ่เข้มมักเผ็ดมักบ่เผ็ดก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะ แป๊บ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  พริกนี่ก็สิใส่ไปก่อนนะพริกล้อ เดี๋ยวมันบ่สุกแล้วมันสิ ขิว ใส่ไปเลยนะจ้ากำลังเดือดค่ะพี่น้องค่ะ ปึ๊บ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 แล้ว บักแข้งใส่ไปได้เลยค่ะพี่น้อง บักแข้งเขาก็เก็บต้นนั้น อยู่ข้างบ้านนี่แหละ ใส่เป็นพวงเลยเด้อเขาสิใส่เป็นพวงเลยพี่น้อง เขาสิบ่ ตัดบ่แต่งมันเด้อ พระเจ้าเลี้ยวเห็นผักขาเขาบอกว่ามันแก่บ่ต้นขางเฮียนนี่แหละค่ะเพราะว่า บ่เก็บกินบัดนี้ยามสิกินไปเก็บบัดนี้แก่ก่อนบัดนี้โอ้ตาย แก่ก็เอากินมันพี่น้อง สร้างมันเนาะ เดือดแล้วจ้า รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะได้กินแล้วค่ะ รอแป๊บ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  บึบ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 ปิดฝาให้มันร้อนแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะ รอแป๊บนึง จักนาทีแล้วล่ะนี่ บ่เห็นหน้าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องใส่ชุดแบบว่าบ่เรียบร้อยปานใด <laughs> อยู่บ้านเนาะ มันร้อนอากาศมันร้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ร้อนว่าแม่นสิเปียออกยามกลางเว็นก็ได้จะแม่นโพดโพ โพดแล้วโพดแล้วเนี่ยถ้วยก็เตรียมสิตักกินเลยได้บาดนี้ พี่น้องเอ้ย หน่อไม้มันสุกแล้วเราบ่จำเป็นต้องต้มโดนนะพี่น้องเอาแค่เห็ดสุกน้ำยานางสุกนะคะเราก็สามารถ เอาบัดนี้เราสิใส่ ผักทั้งหลวงทั้งหลายเรา นี่ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ให้น้ำยานางสุกแล้วก็เห็ดสุกเห็ดบ่สุกก็สิท้องอืดยึงอีกเบี้ยอีกยากอีกโอ้ย ต้องให้เห็ดสุกก่อน ให้เห็ดสุกก่อนนะคะบึบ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 ก่อนอันนี้ก็บ่ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องเอาพ่อเอาเจาะเอาพ่อเอาเจาะ พ่ออุจุ กำลังแสบกำลังแสบใส่หลายๆเพิ่นว่ามันสิลวงน้ำ ลวงน้ำแล้วมันสิบ่แสบเพิ่นว่า เดี๋ยวรอแป๊บนะคะใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้ออยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อยากกินแซ่บต้องใจเย็นๆค่ะ ใจร้อนบ่แซ่บ ใส่ผักไปได้เลยค่ะ รวบรัดตัดตอนนะจ๊ะ ร่วมกันไปเลยพี่น้อง ผักหวานป่าบ่มีมีแต่ผักหวานบ้านเดี๋ยวขอวางจานก่อนขออนุญาตวาง คนจ้ะคน นี่ล่ะค่ะกินง่ายอยู่ง่ายเนาะอยู่บ้านเฮา อยากกินหยังก็พอได้กินอยู่ แต่ว่าตอนนี้อยากกินทุเรียนก็บ่ได้กินบ่มีเงินซื้อ เห็นเพิ่นรีวิวเนาะโอ้ยน้ำลายไหลนำพี่น้องเอ้ย อยาก เดี๋ยวลองชิมนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด คือแซ่บแท้ แม่นบ่นี่ อือหือ สุดยอด พอแล้ว ปิดไฟ เดี๋ยวมันจะผักมันสิผักเอาพ่อมันสลดสลดนะพี่น้องมันสิซีดเนาะมันสิบ่สวย โอ้รสชาติได้พี่น้องค่ะ กินบัดนี้เฮา ตั้งบ่ตัดออกเด้อหนวดมันน่ะ อันนี้นะอิหยังเกาะบักเขือพ่วงเขือเพิ่ง มาบัดนี้พี่น้องกินนำกันค่ะข้าวเช้าพี่น้องค่ะ เอาพอละเนาะมันสิยาว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ